อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียน ในสาระที่สี่นะคะ ประวัติศาสตร์ในเรื่องของรู้จักอาเซียนนะคะ คนสอนก็คนเดิมคุณครูปัทมาท้าวพานะคะ อ่าทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าอาเซียนมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ อ่าอาเซียนนะคะก็ย่อมาจาก Association นะคะ of Southeast Asian Nation นะคะหรือสมาคมประชาชาติแห่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็เป็นองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะระดับภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เฉียงใต้นะลูกนะ มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมดสิบประเทศ ตอบได้ไหมมีประเทศอะไรบ้าง อ่าอ่าค่ะได้แก่ประเทศไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไนดารุสซาลาม เวียดนาม ลาว เมียนมา และกัมพูชานะคะ อ่าเราก็มารู้จักแผนที่ของอาเซียนกันนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า จาก ในแผนที่เนี่ย ทั้งสิบประเทศเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ซึ่งเราก็บอกแล้วว่าเราอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ หลายๆประเทศเนี่ยก็จะเป็นหมู่เกาะอย่างเช่นฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียนะคะหรือไม่ก็ประเทศบรูไนเนี่ยนะคะ มาดูการจัดตั้ง อาเซียนนะคะ มีภูมิหลัง นะคะก่อนจะจัดตั้ง เป็นประเทศอาเซียนเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ ภูมิหลังของอาเซียนนะคะเกิดจากการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะหรือที่เราเรียกว่าช่วงสงครามเย็นนะคะทำให้หลายประเทศในภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเกิดความกังวลต่อเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจนะคะจึงมีการรวมกลุ่มกันจัดตั้งองค์การต่างๆนะคะขึ้นเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง และความร่วมมือในภูมิภาคนะคะเช่นองค์การ ซีโต้นะคะสมาคมอาสานะคะองค์การกลุ่ม ประเทศมาฟินอินโดนะคะ แต่องค์การเหล่านี้ก็จะอยู่ก็อยู่ได้ไม่นานนะคะก็ล้มเลิกแล้วก็ยุติบทบาทลงไปนะคะ ต่อมาก็จึงมีการจัดตั้งนะคะ อ องค์การความร่วมมือนะคะ คือขึ้นอีกครั้งนะคะในนามของอาเซียนนะคะ อ่ามาดูต่อนะคะ เมื่ออาเซียนจัดตั้งขึ้น ในจากการลงนามนะคะในปริญญากรุงเทพนะคะหรือปริญญาอาเซียนนะคะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ต่างประเทศทั้งห้าประเทศซึ่งได้แก่ประเทศไทยนะคะมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสิงคโปร์นะคะ ในวันที่แปดสิงหาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบนะคะณวังสราญรมย์กรุงเทพมหานครนะคะอ่านักเรียนก็ดูนะคะว่ามีรายชื่อมีใครบ้างนะคะทั้งห้า ทั้งรัฐมนตรีทั้งห้าท่านนะคะ อ่าอย่างประเทศไทยนะคะก็พันเอกพิเศษด็อกเตอร์ถนัดคอมันนะคะของมาเลเซียก็จะเป็นตุนอับดุลลาซักบินฮุสเซนนะคะ ฟิลิปปินส์นะคะก็จะเป็นอ่านาซิโซรามอสนะคะส่วนอินโดนีเซียก็จะเป็นอาดัมมาลิกส่วนสิงคโปร์นะคะจะเป็นเอสราชารัตนัมนะคะ อ่ามาดูลำดับการเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนนะคะเราถอยหลังไปเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่จัดตั้งก็คือวันที่แปดสิงหาคมนะคะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบกับเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะคะว่ามีประเทศอะไรบ้างอ้าว นักเรียนลองบอกสิประเทศที่หนึ่งค่ะอ่าประเทศไทยประเทศที่สองมาเลเซียประเทศที่สามฟิลิปปินส์ประเทศที่สี่อินโดนีเซียประเทศที่ห้าสิงคโปร์นี่คือห้าประเทศแรกนะคะที่รวมตัวกันจัดตั้งอาเซียนขึ้นมานะคะและหลังจากนั้นในปี พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดในวันที่เจ็ดมกราคมนะคะประเทศบรูไนดารุสลามก็เข้าร่วมในหนึ่งในของอาเซียนด้วยนะคะต่อมาในปีพศพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะคะ ในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะคะประเทศเวียดนามขอเข้าร่วมนะคะอ่าและหลังจากนั้นในปีพศพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบนะคะ วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะคะประเทศลาวและประเทศเมียนมานะคะขอ ขอเข้าร่วมในกลุ่มอาเซียนของเราและประเทศสุดท้ายที่เข้าร่วมในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสองวันที่สามสิบเมษายนก็คือประเทศกัมพูชาค่ะ วัตถุประสงค์นะคะวัตถุประสงค์ของอาเซียนจัดตั้งเพื่ออะไรหนึ่ง เพื่อส่งเสริมความร่วมมือ ด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมนะคะสองเพื่อส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาค สามเพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศระหว่างขอโทษค่ะระหว่างอาเซียนกับต่างประเทศและองค์กรระหว่างประเทศนะคะ อ่ากฎบัตรอาเซียนนะคะกฎบัตรอาเซียนหรือ อาเซียน Charter นะคะเปรียบเสมือนนะคะ เปรียบเสมือนรัฐธรรมนูญของอาเซียนรัฐธรรมนูญคืออะไรรัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดนะคะ ซึ่งกฎหมายสูงสุดของอาเซียนทุกประเทศต้องทำไมคะต้องปฏิบัตินะคะ จากนั้นอ่ะต่อไปทำให้อาเซียนมีสถานะเป็นนิติบุคคลนะคะในฐานะ องค์กรระหว่างรัฐบาลนะคะ อ่ามีหน้าที่วางกรอบกฎหมายและโครงสร้าง องค์กรให้กับอาเซียนนะคะ หลักการของกฎบัตรอาเซียนคือการไม่แทรกแซงกิจการภายในการระงับข้อพิพาทโดยสันติวิธีและการรวมศูนย์กับความสัมพันธ์กับภายนอกนะคะซึ่งกฎบัตรอาเซียนนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะซึ่งมีทั้งหมด สิบสาม หมวด ห้าสิบห้า ข้อนะคะซึ่งในระดับชั้นอ่า ข้อนี้จะนักเรียนจะต้องไปศึกษาในระดับ ที่สูงขึ้นไปนะคะตอนนี้เราก็เรียนรู้แบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆไปนะคะ อ่าหลังจากที่เราได้ เรียนรู้นะคะดูจากคลิปที่ครูส่งให้ที่ครูสอนอยู่ครูอธิบายให้เนี่ยนะคะก็คุณครูก็จะมีแบบฝึกให้นักเรียนทำนะคะเป็นแบบฝึก คำถามนะคะตอบคำถามนะคะมีทั้งหมดสามข้อให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดนะคะสามข้อข้อแรกนะคะก็จะถามว่าอาเซียนเนี่ยมาจากคำว่าอะไรนะคะถ้านักเรียนได้ศึกษาได้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะจะทราบนะคะสองข้อที่สองอาเซียนมีสมาชิกทั้งหมดกี่ประเทศนะคะประเทศใดบ้างนะคะ อ่าสามนะคะวัตถุประสงค์ของอาเซียนคืออะไรนะคะวัตถุประสงค์ของอาเซียนเขาต้องการตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะอ่ะนะคะวันนี้นะคะก็ มี ครูให้ความรู้สาระความรู้ เดี๋ยวคลิปหน้า นะคะก็จะเป็นเรื่องของอาเซียนนะคะจะจะมีอะไรบ้างก็ติดตามกันในคลิปหน้านะคะวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะอ่ะก่อนที่จะไปนะนะคะขอให้ทุกคนทำงานส่งครูนะคะสำคัญเลยงานเนี่ยสำคัญที่สุดเป็นคะแนนนะคะก็ยืนยันว่านักเรียนได้ เข้ามาเรียนนะคะส่งครูทางไลน์นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะสุขภาพในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของโรคระบาดมันสำคัญนักเรียนต้องรักษาสุขภาพ ของตนเองให้ ให้ให้แข็งแรงอย่าออกไปไหนนะคะอย่าออกไปไหนโดยที่ไม่จำเป็นนะคะถ้าออกไปก็ต้องพกอ่าแอลกอฮอล์ล้างมือเจลล้างมือนะคะสวม หน้ากากอนามัยสวมเฟซชิลด์นะคะ เพราะว่าตอนนี้โรคที่ระบาดก็คือโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นเชื้อของเดลต้าสายพันธุ์อินเดียมันระบาด มันติดต่อได้ง่ายนะลูกนะ เป็นห่วงกันนะคะ ตอนนี้หลายๆคนเริ่มเป็นกัน นะคะ อย่า อย่าเป็นอะไรดีที่สุดขอให้รักษาสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่าล่ะ จบวันนี้ก็ขอครูขอ จบแข่งแค่นี้แล้วกันนะคะ คิดถึงจังอยากเจอ อยากเจออยากเรียนอยู่ในห้องเรียนนะคะ อ่า บ๊ายบาย ไปแล้วลูก สวัสดีค่ะ